ขอโทษด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินอาหารว่าง
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> อาหารว่างเป็นอันนี้ครับ
เมื่อกี้กินเยอะไป ตอนนี้ปวดท้องมากเลย
เมนู ขนมจีนครับ เราสิพาเฮ็ด
ไม่ถือสาใช่ไหมคะ
ส่วนขนมจีนครับเนาะมื้อนี้เอาแบบง่ายๆก่อน ส่วนขนมจีนครับเดี๋ยวสิพาไปเตรียมวัตถุดิบครับ
เรื่องอะไรบ้างไหม
ส่วนแบบง่ายๆครับมื้อนี้ เนาะ ส่วนหรือว่าตำนะ พริกก่อนบ่เผ็ดดอกครับว่าจักสี่ห้าเม็ดเนาะ โอ้แตกเลยเนาะ ครับ <laughs> เมนูง่าย ง่ายง่ายง่ายๆครับพี่น้อง กิน สวนนมจีน
คุณตา คุณตาเป็นอะไรเปล่า คุณตา คุณตา
<coughs> นะครับเดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบก่อนครับ
ชอบคุณเราแค่สนุกกัน
มีแตงกวาหน่อยนะครับจักหน่อย
ไม่ได้คิดมาก
ใส่น้ำ
จริงไหมคะ
เอาแบบง่ายๆง่ายๆเลยมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดน้ำยาเนาะครับเนาะเอา สั่วกิน อาหารเบาๆ <laughs> เบาๆเบาๆมีหยังแหน่มื้อก็ ส่วนผสมก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวครับ ตามเกิดตามมีเด้อครับเด้อไปตลาดได้หยังมากก็ใส่ลงไป ตำสั่วเนี่ยสั่วเขาเอิ้นสั่วนมจีน แบบง่ายๆอาหารว่างก็ นี่ รองท้องเนาะ กินข้าวก็ กับข้าวหลายอย่างนะครับมื้อนี้ก็ โอ้ถั่วหลายโพดเลยพี่น้องเอ้ยเต็มโคกหนึ่งบาท
สัมผัสความหอมจากดอกไม้สี่ชนิด
มันสิได้ใส่แนวอื่นบ่นี่ <laughs>
หอมสดชื่นสี่เท่าใหม่ดาวนี่มี
ครับ
essential oil สกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์หอมสดชื่นยาวนาน
น้องจีนเราจักสามจับหน่อยๆนี่ครับบ่ต้องเสียดายดอก
ดาวนี่ ที่สำคัญของเขาเนี้ย
ปลาร้าก็ใส่ปลาร้า ต้มนี่แหละครับ ครับ ปลาร้าต้ม แป้งนัวครับแป้งนัว แป้งนัวนี่ใส่พอประมาณครับ ใส่หลายเสียบหลายเพิ่นว่า คือบ่มีหยังเลยครับน้อยๆเนาะ แบบง่ายๆ
ได้เวลาเอาชนะทุกคราบแอนไทเอาวัน
นะอย่าไปตำมันเถอะครับพี่น้องมันสิมุน คนเอามันแดกเลย บ่ได้ต้มน้ำปลาแดกครับ นี่บ่ได้ต้มน้ำปลาร้าเลยครับเอา ปลาร้า สดคนเอาเลยครับ เป็นยังจะคนในโคกง่ายดีเลยครับเอาแบบง่ายๆเลยครับ นัวหย่อนบ่พี่น้อง
ผงซักฟอก
คันบ่นัวจึงใส่น้ำปลาเอาครับ
ใช้ประจำ
ซิมก่อน
แล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะหอมติดใจไม่ฉุน
โอ้ย พอดีเลยครับ
ถุงใหญ่
พอดีนัวเลยครับ
คุ้มมากค่ะ
บ่ได้ใส่หยังหรอกครับหอมหยังก็บ่มี เอาซ้ำนี่แหละครับ โอเคครับ อืมครับ เรียบร้อยเออ เต็มจานเลยครับ
คุณตาเป็นอะไรบ้างครับ คุณตา คุณตา
หมดเลย
อันนี้ครับ ยั่ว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 เมนูยั่วยั่ว <laughs> อ่าไปกินกันครับบ้าน
กันค่ะ
ครับมากินขนมจีนน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> กินสัวขนมจีนมัน อาหารว่าง มันหาได้ง่ายมัน หมด ขันหาได้อย่าง <laughs> กินแบบ ง่ายๆนะครับสัว สัวแบบบานๆบ่ได้มาวิธีหรอกครับ บ่ได้หาผักหาหยังมากินกับเลย เอาที่ง่ายๆเลยโอ้ยกวนหมดตัว กวนแตง กวนหมดแตง บริสุทธิ์โดยบริต้มน้ำปลาร้า เอาน้ำปลาร้าสำเร็จรูปใส่เลย โอเคครับ แซ่บสำหรับคนมาก
เรียบร้อยค่ะคุณคิม เรียบร้อย
เผ็ดถึงใจพี่น้อง <coughs> เป็นพริกพริกสด มันจะเผ็ดกว่าพริกหวานพริกขวาน มันบ่เผ็ด
เอาช้าไปเป็นยังไงนะคะ ที่มีแฟนที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณแทนเนี่ย แต่จริงๆนะคะ คุณจะอดทนถึงเมื่อไหร่ ตลอดชีวิตเลยเหรอ ใช้ประจำแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจไม่ฉุน
กินข้ามหน่อยมันบ่แสบเลยพี่น้องกินน้ำกินกินข้ามใหญ่
อยากให้ผิวอ่อนเยาว์จนที่เราอายุไม่ออกหล่อโอจริงๆที่ต้องการด้วยสิ่งใหม่คอลลาเจนช่วยลดเลือนริ้วรอย
มาครับมา นะไปแค่นี้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ กินวัดง่ายหรอกเพชร เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ